โสดอย่างแรงนะคะ ก็ฝากด้วยเป็นซิงเกิลพิเศษที่เป็นโปรเจกต์ที่บริษัททับทิม 61 จำกัดของทับทิมเองไปร่วมกันกับค่าย Big Love นะคะ ก็ออกเป็นซิงเกิลที่ 3 ของน้อง Women Bangkok แล้วก็พิเศษตรงที่ว่าเป็นครั้งแรกที่ทีมได้ร่วม featuring ด้วย ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกของทับทิมค่ะที่ได้ร่วม feat เป็นครั้งแรกเลย
เป็นยังไงคะพี่ทับทิมแบบการไปร่วม featuring กับน้องๆ
สนุกนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่แบบน้องๆเคยออกมา2ซิงเกิลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันกับน้องๆเต็มๆสักทีก็เลยถือโอกาสว่าครั้งเนี้ยเป็นเพลงที่3แล้วก็อ่ะไปร่วม feat ด้วยละกัน
ความพร้อมเราเตรียมตัวยังไงบ้างคะไป
โอ้โปรเจกต์นี้เตรียมตัวกันมา 3 เดือนเลยนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่แบบคุยคอนเซปต์แต่งเพลงทำดนตรีอะไรต่างๆอีก แล้วก็มาถึงเรื่องแบบถ่ายทำ MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีช่วงที่ น้องๆติดโควิดกัน ทีมงานติดโควิดกันอีก ใช่ มันก็เลยแบบต้องปรับเปลี่ยนการทำงานตลอดเวลาเลยค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายมากเหมือนกัน
หลายคนก็แบบว้าวนะพี่ทับทิมไปร่วมแบบ featuring ด้วย
ค่ะ ก็ถือว่ามีอะไรให้แบบให้แฟนๆของอาทิมได้ติดตามได้แบบเซอร์ไพรส์กับบทบาทใหม่ๆ ลุคใหม่ๆของอาทิมเป็นอีกหนึ่ง คอนเทนต์ออนไลน์ของอาทิมค่ะ
อย่างแบบว่าลุคที่แต่งใน MV ก็อุ้ย
<laughs> ก็เป็นลุคใหม่ที่คนยัง
ผ่านเลยผ่าน
ไม่ค่อยเห็นที่ไหนมาก่อน
เราเห็นตัวเองในลุคนั้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ชอบนะ ทุกคนก็ชอบหมดเลยวันถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็แบบเอ้ยชอบลุคนี้จังเลย ไม่ค่อยได้เห็น
แบบสลัดภาพแบบว่า นางเอกของเราเลยลุคนั้น
<laughs> ค่ะ ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่ง
อืมอ่ะแล้วอย่างนี้เราจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองไหมคะ
โอ้ต้องรอติดตามกันนะ ก็ถ้าทุกคนให้การตอบรับดีอะค่ะ อาจจะมี
ก็อันนี้ก็เริ่มดีแล้วนะคะแบบมีคนชมแบบ
นี่ก็เลย <laughs> ใช่ก็ขอบคุณมากๆ คือชื่นใจมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าแค่วันแรกอะที่แบบเพลงปล่อยออกไป เราก็ เพิ่งทราบว่ามีคนแบบตัดคลิปแบบไปลงใน TikTok แล้วก็มีคนดูเยอะมาก มีคนแบบเอาไปเล่นเยอะมากเลย ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวจะมีแบบว่าทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูเอทกันด้วย เดี๋ยวรอไปดูเอทกันนะคะ
อ่ะอย่างนี้เมื่อกี้ย้อนไปตอนซิงเกิลเดี่ยวของเราก็คือถ้าเกิดสมมติแฟนๆเรียกร้องก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าทำ
อาจจะนี่อาจจะมีค่ะ
อยากทำเป็นแบบไหนคะแนวไหนเอ่ย
เดี๋ยวอาจจะต้องดูอีกทีว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างของอาทิมอย่างเงี้ยทุกคนก็จะรอดูติดตามว่าเอ้ยทับทิมจะมีโปรเจกต์อะไรออกมาใหม่ต่อจากนี้อีกบ้างนะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆออกมาอีกอะไรเงี้ยก็จะมีแบบกลุ่มแฟนๆที่รอติดตามตรงนี้อยู่แล้ว
ตามตลอด แล้วอย่างละครล่ะคะพี่
ค่ะ ละครตอนนี้ก็คือล่าสุดที่ได้เข้าไปคุยกับทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็แจ้งว่าแบบกำลังดูให้อยู่ค่ะ